จะมาพูดถึงฮุนเซน นับภาษาอะไร แค่ บี เอส คิว กับทหารไม่กี่หยิบมือ ขนาดสามล้าน ยังเห็นแค่โครงกระดูกเป็นอนุสรณ์สถานให้คนชาวเขมรได้ดู ฮุนเซนไม่ได้คิดหรอกครับ ว่าคุณจะมีชีวิตอยู่หรือไม่มีชีวิต ฝากบอกถึงทหารเขมรทุกคน ถึงคุณจะพลีชีพตายหมดทั้งกองทัพ ก็ไม่ได้มีเหตุผลที่ฮุนเซนจะไปเสียใจให้คุณเลย ฮุนเซนเห็นแต่ครอบครัว เห็นแต่ชีวิตของเขา ตระกูลของเขา ทำไงจะได้อยู่รอด ส่วนพวกนักการเมือง พวกสส อย่าพูดครับ ถ้าพูดแล้ว ทำให้ประเทศชาติต่ำลงนะ และก็พวกนักวิชาการมีไว้ทำหาเหวอะไร ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเลย คุณบอกว่าอยากเห็นเจรจา ผมถามหน่อย ทุกวันนี้กัมพูชาถล่มยิงคุณตั้งแต่ไก่โห คุณจะเอาให้กัมพูชามาเจรจากับคุณ คุณถามกัมพูชาก่อนว่าเมื่อไหร่จะหยุดยิง ผมบอกเลยครับ ตราบใดที่ฮุนเซนยังมีชีวิตอยู่ ตระกูลนี้ยังมีชีวิตอยู่ เรื่องนี้อีกยาวไกล เพราะฉะนั้นพวกนักการเมือง พวกสว พวกนักวิชาการ อย่าโลกสวย ทำไม่ได้ก็หุบปาก เก็บปากไว้แตกหน้าหนาวครับ หรือว่าตอนนี้หน้าหนาวแล้ว เออ แค่นี้นะครับ ฝากไว้ให้คิด